ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละวะ ไอ้เขานั่นน่ะ
จ้ะ
เหมือนมันจะขึ้นอีก อันนี้ถ่ายไว้เมื่อเช้ามาตอน7:28
อืม
เห็นก็คือมาถ่ายไว้ว่ามันฟูนเหมือนมือคนมาก แล้วมันใหญ่
อันนี้มันเหี่ยวมันยุบแล้ว
แล้วมือเรียวสวยแบบเรียงกันอย่างนี้ด้วย มันอูม
อันนี้ก็เหมือนมือแล้วเนาะนั่นเล็กแล้ว
มันเหี่ยวแล้ว ยายมาทำความสะอาดสวนไงคะ
ยายเป็นคนเห็น
อ๋อ
ยายก็เลย
ยายเป็นคนเห็น ออก เอ้ย ไม่ดิ ยัง
ยังไม่ถึงยังรอนี่แหละ
ยัง แต่เรียกอะไรน้องแตงเอามาส่งให้
หาก่อน
ของ
ออดด้วยนะ
ประสาทภูมิ เป็นเห็ด
บ้านเลขที่74ค่ะ
บ้านเลขที่ยาย74แต่มันอยู่ระหว่างสองหลังไง
ใช่
มันมีไข่นั่นน่ะ
นั่นแหละยายว่าเหมือนมันจะขึ้น
มันมีไข่
ไข่ นี่เห็ดละโงก
ชี้มือ
ยายมันมาอยู่ใกล้ๆยายคนเห็น
มันกำลังโผล่จ้ะ
มาเห็นช้าไปนะเนี่ยที่จริงมันต้องมีอีก
มันคงเหี่ยวหมดลูกนึงแล้วอ่ะเห็นไหมใบมัน
ครับ ครับอันนี้มี อันนี้เป็นไข่ใหม่
ไม่มีใครกิน
อืมกำลังอันนั้นกำลังขึ้นใช่ไหมนั้น
เดี๋ยวพรุ่ง ค่ะ
ใช่ค่ะเหมือนจะมีอีก
อันนี้กำลังขึ้นอีก
แมงวันตอมนั่นแหละถ้าคอยดูพรุ่งนี้ถ้าน้ำมันขึ้น
เหมือนจะมีอีก
เคยตรงนี้เคยมีไหมครับ
ก็แสดงว่า
อันนี้เพิ่งเห็นครั้งแรกบ่
ใช่ใช่ยายเห็นข่าวเห็นก็เอาทูบมาปัก
ใช่ค่ะเพิ่งเห็นปกติก็เห็ดทั่วไปที่กินได้
ไม่ข่าวช่องไอ้ใน
อันนี้พอเนี่ยเต็มที่เลย
มันเหี่ยวแล้วมันตั้งแต่ออกแต่เมื่อวานแล้ว
มันเหี่ยวแล้ว
เพราะยายเพิ่งมานี่เอายายมาเอาขยะมาลงสวนก็เลยมาเจอ
ผมก็ไม่เคยเห็นปกติก็เจอแต่เห็ดละโงกเห็ดผึ้งเห็ดโคน
นั่นแหละค่ะ
จ้าเห็ดนั่นเลยยายหา
เคยเห็นเห็ดแบบนี้ไหม
ไม่เคยค่ะยายก็หาเห็ดทุกวัน หน้าบ้านไม่เคยเห็นเห็ดอย่างนี้
อืม
ยายเกิดมา
เลยค่ะ ยายดูข่าวเขาบอกว่าเห็ดมือผีค่ะ ก็บอกว่าถ้ามันออกมาแล้วมันจะมีแมงวันตอม เห็นก็บอกว่าถ้าบ้านไหนออกเห็ดนี้จะมีโชคในข่าวอ่ะ
อืม
ให้ยายมีโชคด้วยเถอะ
ปกติยายซื้อลอตเตอรี่ไหมครับเล่นหวยไหม
<laughs> ยายมีโชค อ๋อปกติยายไม่เคยเล่นหวยเลยค่ะ
อืม
ยายไม่ค่อยเล่นพูดตามจริงยายธรรมะค่ะยายเข้าวัดยายก็คิดว่าจะให้โชคนะคะ
อืม
เพราะไม่เคยเห็นค่ะยายอยู่มาตั้งทั้งชีวิตเลยยังไม่เคยเห็นเลย
ครับ
เห็นแบบนี้แต่บังเอิญไปเจอข่าวเขาบอกว่านี้พอดีมาเห็นของตัวเองโอ้แปลกดี
อืม
ก็เล
ยายเห็นตอนไหนทำยังไงถึงเห็นอะ
ยสงสัย เมื่อเช้ายายเอาขยะมาเทค่ะปกติยายจะกวาดหน้าบ้านเอาใบมะขามเอาใบ นี่มาเทในสวนนะ
ครับ
ค่ะก็เลยยายมายกอันนี้ขึ้นก็เลยมาเห็นก็เลยเรียกอ๋
เห็นเป็นยังไงฮะ
อ
หลาน
เห็นเขาออกมาเลยค่ะเห็นเป็นนิ้วออกมาโผล่ออกมาเห็นมีแมงวันด้วย
อืม
ก็เหมือนในข่าวที่ยายเคยเห็นยายก็เลยเรียกหลานมาดู
ตกใจไหม กลัวไหมฮะ
ไม่กลัวค่ะ ดีใจค่ะ รู้สึกดีใจ
อืม
<laughs> ก็เห็นเขาบอกว่าจะให้โชคไง
มันหาดูยาก
<laughs> ไม่เคยได้เห็น
มันเป็นเห็ดที่หายากอันดับ 2ของโลก
ค่ะ
ครับ
ก็ไป search ดูไม่ได้
อืม
อ๋อ
อันดับ2ของโลก
มันจะไม่มี
แล้วก็จะมี
ยายมีเลขในใจอะไรไหมฮะที่จะซื้อในงวดนี้
ยายชอบบ้านเลขที่ค่ะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
74ค่ะ
หมู่ที่
หมู่ที่ 16
อยู่
บ้านเลขที่ 74
74หมู่ที่ 16
ค่ะ
บอกหมู่บ้านอยู่ที่ไหน
ลูกให้หลาน
ปกติเข้าหาเห็ดในป่าไหมฮะ
หาค่ะ
หาประจำ
หาประจำ จะรู้จักชื่อเห็ดหมดทุกอย่างเลยแหละ แต่เห็ดนี้ยายไม่เคยเห็น
อืม
เพิ่งเห็นนี้ค่ะ
ครั้งแรกในชีวิต
ค่ะ ครั้งแรกในชีวิต
นี่มาเจอในสวนตัวเองอีกเนาะ
ก็มาเคยเห็นในสวนตัวเองก็ดีใจ <laughs> นี่แหละ
เอาวันนี้แหละเนาะ
จ้า
นี่แหละ
เอาให้ได้หมดหนี้หมดสินสร้างบ้านสร้าง
จะได้หมดหนี้หมดสินจ้า ยายก็เป็นหนี้เป็นสินทุกอย่าง
อืม
มันเหี่ยวหมดแล้วจ้า
ขอย้ายเราเลย
ต้องดูรูปเมื่อเช้า
อันนี้สงสัยนี่ออกใหม่เลยหนูก็ดู
นี่ตรงนั้นออกมา
อ๋อว่าจะออกคอยดูได้
ที่มือ
อืม
ถ้าเขา
ปักลงดิน
ก็ติดก่อน กำลังจะอาบน้ำให้ทวดให้แม่นิ้งยายจิ๋วต้มน้ำอยู่ ตรงนี้เนาะ
ปักเลย
ข้างๆ
ดูให้ทั่วเผื่อมี
ขอให้
อะไรจะเมา
แต่แม่ค้าไม่เอาไว้หรอกแม่ค้าจะให้
เออเนาะ
เออให้โชคให้โชค
เอาเลยหนู
โชค
ประมาณเลข4แล้วอ่ะก็มาเลขที่ใหญ่
4 3อีกระบบ4มาอีกแล้วครับ
ไม่มาเขียน
ยายที่บ้านเล่นอะไรกันเมื่อคืนเนี่ย
ไม่ชัดกล้องไม่ชัด
เหมือนเลข8เลยพี่ที่จะไม่เอารอลุ้นดีกว่านะ ฝนจะมาเลยคุณ
ฝนจะมาแรงไปหลายวันละ
ข่าวบ้านเราเยอะพี่ก็เลยชอบดู
โซนบ้านเรา
โซนบ้านเรามันจะออกช่วง 8
เมื่อเช้าก็ได้อะไรนะ
เหมือนเลข 4
155 ใช่ไหม
เหมือนเลข4
เดี๋ยว
ไม่155ก็44
เสร็จพอดีฝนตกพอดี
เป็นหลานใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นหลานสาวคุณยาย
อืมเห็นตอนไหนครับยาย
เห็นตอนประมาณยายอะเห็นแต่เช้าประมาณ 7:30 ก็คือเราแต่งตัวจะไปทำงานแล้วยายก็โทรมาเนี่ยค่ะเวลา 7:28 ที่ไปถ่ายรูปไปดู
ตอนนั้นลักษณะเป็นแบบไหนครับ
เป็นเหมือนมือเลยค่ะเหมือนมือเรียงกันอุ้มๆแบบนี้เลยค่ะเรียงสวยมากเป็นนิ้วมือเรียงกันเลยค่ะ
เคยเห็นมาก่อนไหมฮะ
ไม่เคยค่ะ
อืมคิดว่าเป็นยังไงครับที่มีเห็ดแปลกๆเกิดขึ้นในบ้านครับ
ก็ถือว่าอัศจรรย์ดีแล้วก็อาจจะเป็น มีคิดหวังว่าอาจจะทำให้เรามีโชคก็ได้เพราะว่ามันเป็นพอเราไปเห็นแล้วเรา search ดูแล้วแบบเป็นเห็ดหายากอันดับ 2ของโลกเลยอะค่ะก็เลยรู้สึกอัศจรรย์
อืม ปกติเนี่ยเป็นคนชอบเสี่ยงไหมเสี่ยงโชคไหม
ก็เล่นบ้างค่ะพี่เล่นเล่นอยู่แล้วค่ะ
อืม งวดนี้เนี่ยได้ตัวไหนครับชอบตัวไหนเป็นพิเศษ
อ๋อ ถ้าชอบก็คงวนเวียนอยู่ที่เลขที่บ้านแค่เนี้ยค่ะ
อืมเลขที่บ้านเลขที่อะไรครับ
เลขที่บ้านเลขที่74ค่ะ แต่มันอยู่ระหว่างบ้าน2หลังค่ะ ก็มี เลขที่รถ
ทะเบียนรถ
ค่ะทะเบียนรถที่ขับก็ 9934 ค่ะ แล้วก็บ้าน 74 ค่ะ
ได้มานานยัง ทะเบียนรถเพิ่งได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ป้ายขาวได้มาเมื่อไม่กี่เดือนนี้ด้วย ใช่ค่ะ
ครับ
ยังไม่ออกก็เลยอยากตาม <laughs> พอดีมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นที่บ้านก็คงจะวนเวียนซื้ออยู่แค่เลขทะเบียนรถแล้วก็เลขที่บ้านเนี่ยค่ะ
อืม
ไม่เคยเจอด้วยแหละทำอะไรไม่ถูก
ยายหาเห็ดตลอดแต่ไม่เคยเห็น
น่ากลัว
บ้านเลขที่ยายเอาหมดเลย
เออมีบ้านเลขที่ยายด้วย74เนี่ย พี่ได้44เลย